สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใส่ฟิล์ม Rolleiflex
เอสแอล
เอส แอล หกหก นะคะ ตอนแรกเลยก็เปิด เปิดฝา
ดันขึ้น
เปิดตามร่องนี่เลยนะคะ ดันขึ้นก่อนแล้วก็ผลัก นี่ปุ๊บแล้วก็หยิบอันนี้ขึ้นมา วิธีใส่นะคะ แกนเปล่าเนี่ยจะเอาไว้ฝั่งที่มีเฟืองแบบนี้นะคะ ส่วนเนื้อฟิล์มจะเอาไว้ฝั่งฝั่งนี้นะคะ วิธีใส่ก็คือ อ่านี่ออกมา เสียบเข้าไป วิธีใส่ต้องให้เห็นเนื้อ เนื้อกระดาษที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็พาดมาฝั่งนี้เลย เสียบเข้าไปในแกนเปล่า แกนเปล่า แล้วก็ม้วนเลยค่ะ สังเกตจากตัวสตาร์ทนะคะ ลูก ลูกศรสตาร์ทเนี่ยให้มาตรงกับ เนี่ยค่ะ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้นะ เนี่ย หมุนเลย นี่
โอเค
ให้มาตรงสตาร์ทตรงนี้ เสร็จก็ใส่เข้าไปเลย
เกี่ยวนี่
แล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการโหลดฟิล์มก่อน โดยการหมุนตรงนี้นะคะ หมุนไปเรื่อยๆเลย จนกว่ามันจะล็อกนะคะ
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน ผอผึ้ง ออ่าง สี่แปดสอง
อ่า อันนี้คือล็อกละ
ติดต่อที่หลงภาพเวลานี้ด่วนค่ะ
พอมันล็อกแล้วก็ดันเข้าไปเลย
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
เสร็จแล้วเราก็ดึงดาวสไลด์นะคะ
ผอผึ้งออ่าง สี่แปดสอง
กดถ่ายได้เลย
ติดต่อที่โรงภาพเวลานี้ด่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราขึ้นฟิล์มตัวนี้ก็จะไปเคาน์เตอร์ที่สองเลย ขึ้นฟิล์มต้องหมุนย้อนด้วยนะคะ สองแล้ว แล้วก็ถ่ายให้ครบสิบสองรูปเลย เดี๋ยวสังเกตตรงนี้ดีๆนะ พอมันครบสิบสองรูปตรงนี้มันจะเด้งออก อ่า อันนี้สิบสองแล้ว พอเราขึ้นอีกทีนึงนะคะ ขึ้น อ่ะ จะเด้งออกมา แล้วก็ม้วนกลับไป แบบนี้นะคะ เสียบดักได้เลย ถ้าเราไม่ขึ้นฟิล์ม มัน มันจะเสียบดักสไลด์ไม่ได้นะคะ พอเราขึ้นฟิล์มปุ๊บ แล้วก็หมุนตรงนี้เลย หมุนไปสักสิบรอบค่ะ จนรู้สึกว่ามันลื่น ก็ค่อยเปิดฝา นี่ค่ะ เอาฟิล์มออกไปล้างได้เลย เรียบร้อยค่ะ